อินทราชยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
บูมเด็กเซียนครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
มีซันโบซันเดย์ครับแล้วก็
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ในค่ายช่วย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
176ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
63 โลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยได้หมดครับ
วันนี้เราเจอมังตะเลเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ดูแล้วเขามวยสไตล์ไหน
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็2 ยกก็ดูไปก่อนครับ
ค่อยๆดูก่อนว่าเขาเป็นมวยแบบไหนแล้วเราค่อยมาแก้ไขเอา
ครับ
ไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
นี่นะวันนั้นเจอใคร
วันนั้นเจอกับ อะไรจำไม่ได้ครับ
เป็นไงผลเป็นไง
ชาน้องครับ
ชนะเราเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
แล้ววันนี้
127ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
ก็พอดีครับพอดี
ออกมาสบายพอดีพอดีเลย เราคุมมาประมาณกี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ5 โลครับ4 โล 5 โลครับ
5 โล เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ50ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชแล้วก็แฟนมวยทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ ครับขอบคุณมากน้องชาย